สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ ซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมน ไปกันเลย เงา ยืน อะลุกขึ้น ยืนขึ้นมา โอเค มีหลายรูปแบบ รูปแบบแรก ก็คือ เจ็ตแพ็ค อันดับแรกเราใช้เจ็ตแพ็ค ขยายให้เล็กลง แค่นี้ พอ แล้วเราก็ หยุดขยาย แล้วก็ไปเราก็ไปเอา อันนี้ แล้วเราก็ลากใส่ตัว แบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้เรา เราทำแบบนี้ก็เสร็จแล้ว เอา เราทำแบบนี้เหมือนจะเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่เรายังไม่เสร็จนะครับ เราต้องใส่ยามาตะให้เขา จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ยากันไฟก็ไม่ได้ เดี๋ยวผมทดลองให้ดูเลย อ่ะ นี่คือยากันไฟ เสียบเข้าไป แล้วลองเปิดให้คุณดู เอา ไม่ได้ที่ถือ เจ้าตัวนี้นี่ ยื่นออกไป เอานี่ใครอ่ะ เห็นไหม มันก็ยังไหม้เหมือนเดิม เอ้ย พอแล้ว พอ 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 จะตาย จะตาย มันจะตายแล้ว มันจะตายแล้ว นั่น ตาย ตายเลยครับ เราต้องใส่ยามาตะ อือ หาย เออ Oh my god ทิ้งลงไปใหม่ เอ้ย มันดีด โอเค ฟื้น ว้า โอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ใส่ยามาตะลงไป โอเค แค่นี้เราก็จะได้แล้วนะครับ นี่ กดเปิดไปเลย นี่ ซูเปอร์แมน มันจะบินมั่วนิดนึง ดูสิครับ มันจะบินมั่ว เฮลิคอปเตอร์ เป็นเฮลิคอปเตอร์ หมุนหมุน อ่ะ หยุดก่อน หยุด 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 การที่เราจะทำให้มันบินตรงๆเราต้องทำแบบนี้ เราต้อง เอานี่มา นี่นะครับ เอานี่มา โอ้ยเนาะ โอเคกลับมาแล้ว แล้วเราก็ ขยายมันเล็กลงเหมือนเดิม หรือจะปรับเป็นธรรมดาก็ได้ แต่ผมจะปรับให้มันเล็กลง เพื่อจะได้ให้มันเนียนเนียน นี่ครับแค่นี้ ผมจะทำแค่แค่ ให้เล็กที่สุดที่ทำได้ เราก็ไปเอาเชือกไม่ใช่เชือกสิที่ยึดมา เสียบลงไป ไม่ใช่สิไม่ใช่เสียบ ยึดลงไป แล้วแล้วเราก็เอาสายเดี๋ยวไม่ใช่สายอะไรสิ นี่ ตัวทำงาน แล้วแล้ว เออเออแป๊บต้องเปิดกันอ่ะได้ เราก็เปิดอันนี้ นี่หัวเราก็จะล็อกไว้ เราก็จะไม่สามารถเอาหัวลงจากพื้นได้ บินกลับไปก่อนถอยกลับไป ไปกลับไปเลย กลับไปก่อนอึ๊บ วิ่งยากันไฟ ดีถึงแล้วครับ ได้เวลากลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วเพื่อน ผมจะตามเข้าไปนะครับ ไปเลยซูเปอร์ฮีโร่ บินไปแล้วนะครับ นี่ซูเปอร์ฮีโร่เอาเอา บินขึ้นข้างบนนี่ครับซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมนอู้ อู้ ติดแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ๊ะ นี่ นี่ไอรอนแมน ต้องเอา map ใหญ่กว่านี้ นั่นแหละ ไอรอนแมน เออ my god เอ้ยกลับกลับไปหาแอปเปิลกัน เพื่อนกลับไปหาแอปเปิลกันเครื่องอะปิดเครื่อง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  กระโดดกลับไป ต้องทำแบบนี้ เอนี่เจอแล้ว อ่ะแอปเปิล แอปเปิลมาติดอ่า อุ้ย ขอโทษนะแอปเปิล โอเคฟื้นแหละ ไปสิเออเป็นนั่นแหละ นี่นะครับ เย้ อือฮึ เดี๋ยวผมจะมาทำรถใน อี พี หน้า คลิปที่สองนั่นแหละ โอเค บายบาย ปล่อยอันนี้เข้าสวรรค์ก่อนนะครับ ไปเลยพวก ไปเลย ทำไมไม่รอฉันบ้างวะ แหม